สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอในลำดับที่ 7 ของผมนะครับ เกี่ยวกับการเล่าเรื่องของพระเครื่องครับ ในวันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำพระเครื่องของกองกษาปณ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่เป็นพระผง ซึ่งเป็นพระที่มีพิธีที่ดีมากๆนะครับ และเป็นผู้สร้างเดียวกับเหรียญพระรัตนรังสี และมีประวัติความเป็นมาที่คล้ายคลึงกันเกี่ยวจะเรียกได้ว่าใครมีเหรียญรัตนรังสีก็ควรจะมีพระผงองค์นี้ด้วยครับ พระผงองค์นี้ชื่อว่าพระผงพระพุทธมงคลครับผม มาดูกันครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ พระผงพุทธมงคลนะครับ สร้างในปี 2515 ครับ สร้างในปี 2515 ใช้เวลาอธิษฐานจิตปลุกเสกทั่วประเทศนะครับ เป็นเวลา 3 ปี 3 พรรษานะครับ ตั้งแต่ชนวนมวลสารนะครับที่ใช้พระผงรุ่นนี้นะครับ ก็ใช้พระ ผงกรุ จากหลายกุนะครับ ตลอดจงผงสำคัญต่างๆ และ ทองที่ปิดพระพุทธรูปสำคัญทั่วประเทศนะครับ เมื่อสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นองค์พระแล้วนะครับในปี 2515 นะครับ ทางผู้สร้างนะครับก็ได้ นำไปตะเวนนะครับปลุกเสกอธิษฐานจิตทั่วประเทศนะครับ โดยใช้วิธีการเดิมก็คือ ให้ คลังจังหวัดนะครับไปขอความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของจังหวัดตนเองนะครับ ในการอธิษฐานจิตนะฮะ ซึ่ง ในช่วงเข้าพรรษานะครับ ก็อยู่กับครูบาอาจารย์สำคัญนะครับ ให้ท่านได้ปลุกเสกแบบบินเดี่ยวว่าอย่างนั้นเถอะ ในพรรษาไตรมาสพรรษาที่1นะครับ ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เทียมเนกะคัมโมวัดกษัตราธิราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ อยู่กับท่าน1พรรษา พรรษาที่2นะครับ ได้รับการอธิษฐานจิตจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมหาปิ่นชลิโต วัดอริยวงศาราม จังหวัดราชบุรีครับ พระคุณท่านองค์นี้นะครับ ท่านเป็นศิษยานุศิษย์ในสายหลวงปู่มั่นโพธิทัตโตครับ พรรษาที่3ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สำราญ วัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรีครับ อยู่กับท่าน1พรรษา พอในช่วงออกพรรษาของแต่ละปีนะครับ ก็ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ทั่วประเทศนะครับ ถ้าเท่าที่เรารู้จักนะครับ ซึ่งพระของท่านนะฮะหาได้ยากนะครับ ได้แก่หลวงปู่ศรีวัดเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนวัดประดู่ชิมพี หลวงปู่ฟ้านอาจาโล วัดป่าอุดมสมพรสกลนคร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อสมชาย เป็นต้นนะครับ ก็ได้เมตตาอธิษฐานจิต ระบุไว้นะครับว่าผ่านแพทย์มหาพุทธาภิเษก8พิธี และการอธิษฐานจิตเดี่ยว 47 องค์นะครับผม ก็มาดูกันชัดๆนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ มีด้วยกันหลายสี นะครับ เกิดมาจากชนวนมวลสารนะครับ อย่างองค์ที่ผมให้ท่านได้ชมวันนี้นะครับ องค์นี้ พระนะครับ มีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ครับ องค์นี้สีดำนะครับ ท่านผู้สร้างบอกว่าสร้างจากการป่นบล็อกกระสาบนะครับ ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ มาเป็นองค์นี้นะครับ ถ้าท่านใดเคยเก็บพระรุ่นนี้นะครับ จะพบว่า พระรุ่นนี้เนี่ยเนื้อค่อนข้างจะเปราะซะหน่อยนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เนื้อสีดำแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่พิมพ์จะค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ พุทธลักษณะนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปแบบศิลปะสุโขทัยนะครับ จีวร พาดยาวมาถึงพระนาภีนะครับ เป็นพระพุทธรูป ปางสมาธินะครับ มีรังสีเป็น ออกที่บริเวณพระเศียรนะครับ รังสีคล้ายๆแสงอาทิตย์นะฮะ โอ้ชมความงดงามนะครับ นี่นะครับ มีดอกบัว7กีบนะครับ น่าจะมีความหมายถึงโพชฌงค์7ประการนะฮะ ด้านหลังนะครับ จะมีที่เรียกว่าเหรียญกระสาบนะครับ เหรียญรูนะครับ ที่สำคัญนะครับ ยันด้านหลังนะครับ ในสาย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ จะบอกว่ายันนี้เป็นยันพระอุปคุตนะครับ เป็นยันที่ได้รับสืบหลวงพ่อพระมหาวิบูลย์นะครับ ได้รับสืบเนื่องมาจากหลวงพ่อเงินวัด บางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ มาจากตำราหลวงพ่อเงินนะครับ จะเขียนว่านะ นะ โมนะครับ พุทธายะนะครับ แล้วก็มีเหรียญรูตรงกลางนะครับ นั่นจะเป็นสัญลักษณ์ของกองกระสาบเป็นแทนกองกระสาบครับผม ที่สำคัญที่ผมจะเล่านะครับ ก็คือที่มาของชื่อพระพุทธมงคล อันนี้ผมเคยเล่าไปในตอนพระรัตนรังสีแล้วจะขอเล่าอีกครั้งนะครับพอผู้สร้างนะครับได้ตะเวน อธิษฐานจิตไปทั่วประเทศแล้วนะครับพอมาถึงองค์ที่ 47 ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิเชียรมุนีพันธ์จิรวุฒโธ อดีตเจ้าวาด วัดอินทารามนะครับซึ่งผู้สร้างก็เป็นศิษย์ของเจ้าคุณพระวิเชียรด้วย ตอนที่สร้างเนี่ยไม่ได้ระบุนะครับว่าพระผงรุ่นนี้จะชื่ออะไรรุ่นอะไรแต่พอมาถึงท่านเจ้าคุณพระวิเชียรมุนีแล้ว ผู้สร้างก็นึกขึ้นได้ว่าพระรุ่นนี้ควรจะมีชื่อพระ ถวายพระนามพระนะครับก็เลยขอความเมตตาจากหลวงพ่อพระวิเชียรมุนีนะครับได้ถวายพระนามให้นะครับหลวงพ่อพระวิเชียรมุนีได้ตอบกลับมาทันทีว่า เราเป็นพระธรรมดาเป็นพระสงฆ์ธรรมดา จะถวายพระนามพระพุทธเจ้าไม่ได้ต้องให้เทวดาตั้งให้ จำ keyword นี้ไว้นะครับเทวดาตั้งให้นะครับ ท่านผู้สร้างก็เลยบอกคงต้องขอความเมตตาหลวงพ่อพระวิเชียรมุนีได้ ติดต่อกับเทวดาให้ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับถ้าเจ้าคุณวิเชียรก็บอกงั้นเราจะทำกรรมฐานให้เก็บพระไว้กับท่านไว้หลายๆวันนะครับแล้วค่อยมารับคืนนะฮะ พอถึงกำหนด วันนะครับอยู่กับหลวงพ่อพระวิเชียรมุนีหลายวันทางผู้สร้างก็เลยไปขอรับคืนนะครับ ท่านเจ้าคุณพระวิเชียรมุนีนะครับ ก็ถึง ได้ให้บอกพระนามพระผงรุ่นนี้ไว้ว่าพระพุทธมงคลนะครับ แสดงว่าพระรุ่นนี้นะครับเทวดาตั้งชื่อให้ถวายพระนามให้นะครับโดยท่านเจ้าคุณพระวิเชียรมุนีก็ได้ทำกรรมฐานติดต่อกับเทวดาครับผม แค่ชื่อก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับแล้วมาให้ดูให้ชมพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยสร้างประมาณ1,000 กว่าองค์นะครับแต่พิมพ์เล็กนะครับเคยได้ยินว่าไม่ถึงสร้างไม่ถึง100 องค์นะครับ จะเห็นว่าพิมพ์เล็กเนี่ยค่อนข้างเนื้อจะลานนะครับนี่เป็นธรรมชาติของพระผงรุ่นนี้ส่วนใหญ่เลยนะฮะ เนื้อจะลานนะครับทำให้พระออกมาไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับถ้าเก็บรักษา ไว้ไม่ค่อยดีตั้งแต่แรกนะฮะ เนื้อส้มๆเนี่ย ผมเคยถามท่านผู้สร้างนะครับว่าเป็นเนื้อจากอะไรนะครับ ท่านผู้สร้างบอกว่าเป็นเนื้อ ถ้าสีส้มเนี่ยเนื้อหามวลสารหลักก็คือกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ จะเห็นว่าองค์ เนื้อลานมากนะครับไม่ค่อยกล้า ผมไม่ค่อยกล้าถือมาให้ชมนะครับ งั้นชมผ่านกล้องนี้นะครับ เหตุที่พระผงรุ่นนี้นะครับไปขึ้นทำเนียบว่าเป็นพระของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาวิบูลย์นะครับ วัดโพธิคุณนะฮะก็เพราะว่าท่านก็เป็นหนึ่งในผู้อธิษฐานจิตด้วย แล้วพอผู้สร้างนะครับอธิษฐานได้ตะเวนอธิษฐานจิตตุใจแล้วนะครับ ก็ได้ มอบถวายหลวงพ่อมหาวิบูลย์ไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ และช่วงนั้นหลวงพ่อมหาวิบูลย์นะครับจำพรรษาที่พระธาตุดอยหินที แม่สอดจังหวัดตากนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับ กำลังมีสมรภูมิวังข่านะครับที่พม่านะครับโจมตีชนกลุ่มน้อยทางบ้านวังข่า อำเภอแม่สอดนะครับ ทำให้ผู้สร้างเนี่ยก็เลยนำพระผงเนี่ยมาถวายหลวงพ่อมหาวิบูลย์เยอะหน่อยเพื่อจะไว้แจกชาวบ้านเป็นขวัญกำลังใจครับผม ทำให้พระผงรุ่นนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่แม่สอดเยอะนะครับก็เลยเป็นพระที่ขึ้นทำเนียบของหลวงพ่อมหาวิบูลย์ครับผม ในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับในคลิปต่อมานะครับก็จะหาพระผงอื่น ที่กระผมมีข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ